Why are we always looking for more?
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของ DEM2BET อีกแล้วผู้ชมนะก็มาเจอกันอีกแล้วกับเซ็กซี่บาคาร่าผมก็วันนี้ก็จะมาในเวอร์ชั่นแดงทุกไม้แล้วกันนะผู้ชมนะ เล่นแดงทุกไม้ผู้ชมนะแต่ว่าแต่ละไม้ผมจะไม่เล่นเท่ากันแล้วกันมา ที่ว่ามันควรจะมาเราค่อยใส่หนักถ้าคิดว่ามันไม่ควรจะมาผมก็จะใส่เบาแล้วกันนะแต่ขอเล่นแดงทุกไม้แล้วกันมา ตอนนี้ก็มีทุนมาที่ 3,000 นะผมตอนนี้ก็ดูจากสถิติของมันนะจะสม่ำเสมอกันมากแดงกับน้ำเงินจะเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์จะเท่าๆกันนะผู้ชมนะ อ่ะลองลุ้นดูครับผม ในทุน 3,000 ใส่แดงทุกไม้ไปครับผมอ่ะ 3,000 นะผมจัดไปเลยเทเลยครับผมไม้แรกคุณผู้ชมนะ ความน่าจะเป็นนะผู้ชมนะ เคยเรียนไหมคณิตศาสตร์ผู้ชมนะความน่าจะเป็นนะผมไม่รู้คณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์นะผู้ชมนะก็ลืมแล้วครับผมนานแล้ว มายังไงครับผมเปิดนี้ จะใส่แดงให้มันไหลทุกไม้ดูดิมันแดงเคยไหลนะ แดงเคยไหลนะ เนี่ยสลับมา2ครั้งแล้วลงด้วยเห็นไหมเรามองย้อนสอนนะจากที่ว่าน้ำเงินไหล2เห็นไหมมองย้อนสอนกลับไปครับผม มันจะมีช่วงแดงไหลเห็นไหม5แต้มแล้วมันยังไง ดึงมาดิ หลังบ้านโอ้โหมันน่าจะ1แต้มเราเรียบร้อยแล้วเสร็จเราสวย มาไม้แรกครับผมมา 6,000 ครับผมมาโอเค เป๊ะมากครับผู้ชมนะสลับ2ลงครับผมแต่ว่าเราต้องมองย้อนสอนนะสเต็ปมองย้อนสอนบาคาร่าก็เข้าบ่อยเหมือนกัน เข้าบ่อยนะ มามีอยู่ 6,000 ครับผมยัดต่อครับผมยัดต่อไป จะใส่ไปเรื่อยชมนะจังหวะไหนควรจะมาผมก็จะใส่เน้นจังหวะไหนไม่น่าจะมาผมก็ใส่เบาเพราะว่าวันนี้เราจะมาเล่นสเต็ปแดงทุกไม้ <laughs> แดงทุกไม้ชมนะ อย่าคิดให้ปวดหัวครับผมบางทีไม่อยากคิดก็เอามันแบบนี้ชมนะง่ายดีครับผม ขอให้บวกก็พอบวกนิดบวกน้อยก็ขอแค่บวกครับผม อ้าวว่าแล้วเชียวแม่งป๊อก9โอ้ยโดนดิ มันมาตัดหน้าคู่ตอนนี้มันตัดแถว2กับแถวที่5ผู้ชมนะตัดแถว2กับแถวที่5เป็นหน้าคู่อ่ะอันนี้แม่งเปอร์เซ็นต์มาแน่แดงเปอร์เซ็นต์มาแน่เพราะว่าแถวที่5มันเป็นหน้าคู่คือน้ำเงิน2แดง2แถวที่6ตอนนี้มีแดง2อยู่แล้วแม่งยังไงก็ต้องแดงผมว่ามาแน่นอนจัดไปหมดหน้าตักเลย เปิดไหนมั่นใจผมจะใส่หมดนะผู้ชมมันจะใส่เทหมดเปิดไหนไม่มั่นใจก็จะค่อยๆเบาไปครับผม ถ้าใส่หมดก็โดนดิมันเป็นไปได้ไหมล่ะแดงจะออกทุกไม้ผู้ชมนะ <laughs> ต้องคิดด้วยครับผมอ่ะ แต่เพียงแต่ไม่อยากคิดให้ปวดหัวผู้ชมนะขอแดงทุกไม้แล้วกัน มาจังหวะนี้น้องหมวยสวยๆหน่อยพี่พอชื่นใจหน่อยครับผม พอได้ชื่นใจหน่อยดิขอบเข้ายังไงต่อหลังบ้านสวยไหม หลังบ้านสวยโอ้โหเรียบร้อยป๊อกแปดเอาดิสวยงามมาโหยแปดเด้งด้วย แม่งไม่จ่ายคูณนะผู้ชมนะถ้าเกิดว่าบาคาร่ามีคูณช่วยนะจะเป็นอะไรที่คนที่ชอบเล่นมากเลยนะผู้ชมนะ อย่างน้อยติดคูณ2ก็ยังดีนะผู้ชมนะเด้งจ่ายคูณนะผู้ชมนะ เอามาตอนนี้10,000แล้วผมแดงไปต่อครับผม แดงไปต่อเปิดนี้จังหวะตัดแถวใหม่นะผู้ชมนะเป็นรถแมพขึ้นแถวใหม่ ความน่าจะเป็นนะก็มีเหมือนกัน คือมันจะต้องกลายเป็นแดง3น้ำเงิน1ตอนนี้มันเป็นน้ำเงิน2แดง2ชมนะความน่าจะเป็นก็มีส่วนอยู่เหมือนกันครับผม เอายังไงมาดูหน่อย เปิดมาหน้าสวยหน้าเก้ามาแล้ว หน้าเก้ามาแล้วหลังบ้าน เฮ้ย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 เท่าไหร่มานะ6แต้มยืนอยู่ครับผมยังไง เอาดิโอ้ยโดนครับผมสวยงามมากินมาเรื่อยๆครับผมเห็นไหมเมื่อกี้ผมใส่ไป 2,000 แต่ทำไมผมถึงได้ 3,000 ก็เพราะว่ามันชนะกัน6แต้มไงคุณผู้ชมนะคือมันหักไปเลย1,000อ่ะ มันจ่ายเรา แค่ครึ่งเดียวเราใส่ไป 2,000 มันจ่ายเราแค่1,000นะถ้าเกิดว่าเราชนะ6แต้มอ่ะ มันก็เรียกถูกนะผู้ชมนะ มันก็หาวิธีเอาจนได้นะคือว่ามันไม่หักค่าน้ำแต่มันหักหนัก แดงต่อครับผมจัดไป อย่าบอกนะจะชนะ6อีกรอบ ความน่าจะเป็นก็มีเหมือนกันครับผมรอบนี้คือเล่นตัดแถว1กับแถว2แถว1เป็นหน้าขี้แถว2เป็นหน้าคู่คุณผู้ชมนะ หันหลังส่งซีครับผมให้มันออกเสมอไปซะพอสั้น <laughs> เอา ออกอะไรก็ขอให้มันมาแล้วกันต้นทุนยังเหลืออยู่ที่ 9,000 นะผมไม่ต้องไปกลัวนะผู้ชมนะ ขอดูก่อนไม้เนี้ยตอนนี้เขาไพ่ง่ายด้วยไม่ติดเสมอชม แถว1เป็นหน้าขี้แถว2เราเล่นหน้าคู่นะ ยังไงถ้าไม่มาเราเปลี่ยน step ใหม่ทันทีตอนนี้5แต้มแล้วยังไงต่อ โอ้ยหน้า7ว่ะ เอาเรื่อง โดนดิ เอาอย่างนี้ก็สวยดีครับโดนนิ่มๆครับผมไม่ต้องไปย่านว่าสั้นมา ตอนนี้ดูจากเขาไพ่หลักนะชมนะจะเป็น step 2ตัด1นะ step 2ตัด1แดง2น้ำเงิน1มายังไงก็ต้องแดงครับผมเปิดนี้แดงทั้งใจเลยคุณผู้ชมนะแดงทั้งใจครับผมดูดิจัดไปเลยหมดนะแต่ครับผู้ชมนะที่ 9,000 ครับผม ถ้าเกิดว่า roadmap มันดูไม่ได้ก็อย่าไปดูครับผมถ้าเกิดว่ามันจะมีช่วงหนึ่ง สถิติเขาไพ่หลักจะตรงจะตามมันจะตามเขาไพ่หลักแต่บางทีมันจะตามสถิติเขาไพ่ roadmap นะ ต้องสังเกตดูดีๆครับผมว่าเขาไพ่ที่มันเปิดมันจะวิ่งเล่นตัวไหน ดูให้ออกดูให้ขาดแล้วผมแล้วจะรอดนะครับมาแล้วมัน1แต้มกินได้ไหมเพื่อน โอ้โห2-1ก็โดนมา 18,000 สวยๆก็ยังดีกว่ามันชนะ6แต้มนะชนะ2แต้มผู้ชมนะ ถ้าชนะ6แต้มเราได้ครึ่งเดียวอะชนะ2ดีกว่า เอาโอเคผมก็พอดีกว่าผู้ชมนะก็ขอหนีแล้วกันนะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ